ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดจงช่วยให้ลูกช้างสามารถขโมยเพชรอันนี้ได้ด้วยเถิด แม่สวัสดีโอ้ยเพชรอยู่ตรงนั้นเหรอตอนนี้ฉันคือจอมโจร ที่มีหัวไอ้โม่งอยู่ เอาล่ะเราโดดลงมาแล้วต่อไปเราจะไปเอาเพชรยังไงดี ก่อนอื่นเราต้องงอมือเป็นในมุม90องศา ใช่หรือเปล่าไม่เอา เตรียมสักหน่อยนี่การล้มนี่ มันจะต้องมาประมาณนี้เอาแขนไต่ไปวับปั๊บเฮ้ยมาเฮ้ยได้ละ ได้ เอาเฮ้ย ให้เดินหน้าให้เดินให้โอ้ยโอ้โห สุดยอด นี่เราต้องเอาอีกรอบหนึ่งปั๊บปั๊บปั๊บ เดินหน้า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  เอาไม่เดินนะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่ไงเราต้องงอตัวเป็นท่าสักการะ ให้ คือถ้าให้เกียรติกล่องนี้หน่อยแล้วก็ค่อยๆไต่ไป ไต่ <laughs> ไป ค่อยๆไต่ค่อยๆไต่เอ้ยไต่เอาฝั่งนี้ดีกว่า ปั๊บปั๊บเอางอเกิน นี่ มือนี่โอเค <laughs> ที่เตรียมก้มกราบกล่องฟับอุ้ยได้ อุ้ยเดี๋ยว นี่เหมือนจะได้เหมือนจะได้ อ๋อดูแล้ว มือข้างนี้มัน งอเกินไป เราต้อง หักหน่อยหักหักไม่ยอมหัก ยอมหักไม่ยอมงอ นี่ไงมาแล้วมาแล้วเหมือนจะไปได้ว้าวเย่เย่ผ่านแล้วโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่ดีใจ เดี๋ยวตก มาหมุนหมุนหมุนนี่ไงกังหันกังหันได้โดนช็อตได้ โอ้ยทำไงดีโดนช็อตช็อตสองตลบช็อตสามตลบโอ้ยมันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย เท้าจะรอดไหม เฮ้ยรอดรอดรอดเท้ารอดอยู่จะรอดหรือเปล่าเนี่ย เอาข้อศอกฝั่งนี้ขึ้นดีกว่า หมุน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  ปั๊บโอ้ย โอ้ย โอ้ยโดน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 ไปแล้วว้าว โอ้ยผ่านมาได้โดนไฟช็อตแทบตาย ว้าวเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยถอยมา โอ้โหกางขาให้ตรงกางขาให้ตรง โอเค ได้แล้วไปไปไปไม่ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป39ถอย59จะถึงไหมเนี่ย นี่ไง โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วมือติดมือติดมือติดเราจะเดินสี่ขาขึ้นไปปั๊บ มาฝั่งนี้โอเค เฮ้ย โอ้โหตีลังกาขึ้น ต่อไปหมุนขาฝั่งนี้ เฮ้ยแต่ว่าถือว่าก้าวหน้าขึ้นเยอะปั๊บนี่ไง ค่อยๆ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 มันคือท่าอะไรเนี่ย ไม่รู้นะเนี่ยท่าอะไรอ่ะ โอ้โห จะถึงแล้ว จะถึงแล้วอย่าตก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 สงสัยมุมขามันไม่ได้อ๋อรู้แล้วติดอะไรติดไอ้ตรงนี้นี่เองเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เราต้องยืนขึ้นมายืนขึ้นมายืนขึ้นมายืนยืนยืน แล้วก็เก่งโอ้โห ไม่รอดไม่รอดพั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 ดไปพัดพัดไปโอ้โหท่า นี่นี่ เหยียบเหยียบบันได โอ้ยไม่เหยียบแฮะไม่ยอมเหยียบมันขยับเอวไม่ได้ชิบหายแล้วเอาล่ะเพื่อที่เป็นเกียรติในการขโมยครั้งนี้เราจะขอคำนับเพชรอันนี้ให้เพชรอันนี้คงอยู่ที่นี่ตลอดไปโอ้ย ขโมยไม่ได้ มาขึ้นมาทีละขั้นเอาหัวดันไว้ อัพโอ้โหโอ้ยไป ได้แล้ว เดี๋ยว ไม่ได้อะ มันไม่ได้ เอื้อมมือจะไปคว้าเพชรได้แล้วเราเอื้อมมือไปแล้ว ต่อไปเราต้องเอาตัวเราไป มือไปได้แล้วตัวเหลือแค่ตัว เอาตัวไป โอ้ยขึ้นขึ้น โอ้ยขึ้นยากขึ้นเย็นเพชรอยู่ตรงหน้าแท้ๆทำไมฉันไม่มีโอกาสไปเอามันได้โอ้ยงอขาโอเคงอขาแล้ว ค่อยๆคุกเข่าไปเพชรจ๋า เพชรอยู่ไหนปั๊บ อุ้ยได้อุ้ยท่านี้มันได้ เอาขาติดไปแล้วต้องยกขาขึ้นสูงอีกนิด นี่ไง โอ้ยอุ้ยเท้าขึ้นมาแล้ว เฮ้ยเหลืออีกข้างอีกข้างอีกข้างติดข้างนี้รอดข้างนี้ติด นี่งององอขึ้นมา ค่อยๆก้มกราบ โอ้ยจะตกจะตกแล้วนะเนี่ยจะตกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้เอาเข่าไต่ขึ้นมาเข่า โอ้โห เอาอันนี้ยันไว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 ้ นี่ไง แล้วก็ หมุนหมุน นี่ไงนี่ไงโอ้ขึ้นมาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเราใกล้ความฝันเข้าไปทุกที ดังนั้นขาข้างนี้ทำมุม90องศาไม่ใช่สิ ทำขาให้ตรงทำขาให้ตรง ปั๊บเฮ้ยตรงตรงตรงเฮ้ยไม่ตรงหรอก ถ้าตรงเดี๋ยวมันติดอีกยา นี่ไง นี่ไง คิดว่ามันจะจบแค่นี้เหรอ ไม่มีทางสหรอก จับ นี่ ยกขา ยกขาก้มกราบ ขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นจะได้แล้ว เหลืออีกข้าง เฮ้ย ได้วะ ท่านี้เหมือนตอนแรกที่จะได้เลย ก้มลงมา ก้มลงมา เอามือประนม ก้มลงกราบ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดจงช่วยให้ลูกช้างสามารถขโมยเพชรอันนี้ได้ด้วยเถิด นี่ไง ย่อ ย่อขา ย่อขา โอเค ก้มลงกราบพร้อมยกขาทั้งสองข้าง อ๋อ ขึ้นมาแล้ว4ขั้น บันได4ขั้น โห ไม่อยากจะคิด โอ้โห นี่ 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 ก้มหัว ก้มหัว ปั๊บ อุ้ย จะมาแล้วจ้าจ๋า เฮ้ย เฮ้ย เพชรจ๋า เพชรอยู่ข้างหน้าค่อยแล้ว โอ้ย เข่า เอาไงดี เอาไงดี โอเค ประมาณนี้ ไปใหม่ ปั๊บ โอ้ย แตก กระจกแตก เกิดอะไรขึ้น วิเราได้เพชรมาแล้ว โห ยืนอย่างสวยงาม ตอนนี้เราเป็นอิสระแล้ว ว้าว อย่าบอกนะ ต้องกลับด้วย จ่าเพชร จ้า ดี โอ้ย ไปยังไว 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 เราได้องศาแล้ว อ้อ โอ้โห อยากไปแล้ว อยากไปตรงนี้ ทำไงดี หัวจะโดนแสงอยู่แล้ว โอ้ย อีกแค่ไม่ถึงมิล แข็ง โอ้ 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 โอ้ย กิ้งมาอีกแล้ว ยืดแขน ยืดขาฝั่งนี้ เตรียมตัวตีลังกา เราจะตีลังกาไป ว้าว เย้ โอ้ย ผ่านมาได้ สุดยอด โอ้โห โอ้ โอ้ ค่อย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 ไม่อยากไปแล้ว ค่อยกระดึบไป กระดึบ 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 โอ้ย ความฝัน ความฝันอยู่อีกไม่ไกล เฮ้ย เพื่อน เงยหน้าขึ้น ปั๊บ เห็นไหมนี่คืออะไร นี่คือกล่องนะ เพื่อนต้องข้ามกล่องไปให้ได้นะ ไอ้กล่อง โอ้โหย อุ้ย ข้ามมาแล้ว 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 เอาขาติด โอ้โห ตีนติด ตีนติด ไป เย่ เย่ ผ่านมาได้แล้ว เอา เฮ้ย เฮ้ย จะให้ผ่านเนี่ย เชือก เชือกอยู่ข้างหน้านี้นี่เอง ค่อยจะถึงความฝันแล้ว โอ้ย กลับไป กลับไป โอ้ย ยาว เย้ ถึงเชือกแล้ว ชึ้ง โอ้ย มีคนมารับ โอ้โหจบแล้ว เล่นไปครึ่งชั่วโมง นานเหมือนกันนะเนี่ย ยังไงยังไงก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมให้ด้วยนะครับ สำหรับครั้งนี้การขโมยของครั้งนี้ ถือว่าจบเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว โอ้ยเจ็บคอ โอ้ย เอาละบ๊ายบาย